สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเปิดงานเที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุช่อแฮ สุดยอดชุมชนต้นแบบระดับประเทศ โดยในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ที่ชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่ นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ได้เดินทางมาเป็นประธานเปิดงานเที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุช่อแฮ สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ ที่บริเวณวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง โดยเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆที่เป็นจุดเด่นของชุมชน เช่น ชมการแสดงฟ้อนต้อนรับชุด ฟ้อนปูจาขุนลัวไอ้ก้อม ถ่ายภาพจุดเช็คอิน เที่ยวชุมชนยลวิถีชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุช่อแฮ เข้ากราบสักการะหลวงพ่อช่อแฮ ประธานพระอุโบสถ พระประธานในพระอุโบสถ กราบนมัสการพระโกศัยเจติยารักษ์ ดอกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ห่มผ้าพระธาตุ และชมพิพิธภัณฑ์วัดพระธาตุช่อแฮค่ะจากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกา นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและคณะเยี่ยมชมกาดก้อมขวงวัฒนธรรม งามล้ำวิถีชุมชน ตลาดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของชุมชน ผลิตภัณฑ์ความเชื่อสมุนไพรพื้นบ้าน อาหารพื้นถิ่น ผักและผลไม้พื้นถิ่นตามฤดูกาล ผักปลอดสารพิษ มะพร้าวเผาผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้ง ผลิตภัณฑ์แปรรูปของชุมชน ชมสาธิตการทำตุงชัยประจำวันเกิด การทำสวยดอกไม้ การฟั่นเทียนบูชาดวงชะตา ชมสาธิตผลิตภัณฑ์จักสานจากไม้ไผ่ก๋วยสลาก ผลิตภัณฑ์วิถีชุมชนสืบสานประเพณีตานก๋วยสลาก ชมการสาธิตแปรรูปสมุนไพรพื้นบ้านแม่ครูกาญจนาทองคำ มีแชมพูสมุนไพร ลูกประคบสมุนไพร น้ำดื่มสมุนไพรบำรุงสุขภาพ ยาต้มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ทดลองแช่เท้าสมุนไพร ชมการสาธิตปักผ้าด้นมือ ด้วยกลุ่มต้นแบบผ้าด้นมือคริสตจักรสามัคคีธรรมที่ ห้า แหล่งผลิตและจำหน่ายงานหัตถกรรมผ้าด้นมือค่ะ และพิธีเปิดงานเที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุช่อแฮ สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมชุดรำพึงโกสัย โดยโรงเรียนเมืองแพร่จากนั้นนายเลิศชัยสกลสวภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวต้อนรับ และนางสาวเกษรปรามาส รองประธานชุมชนยลวิถีวัดพระธาตุช่อแฮกล่าวรายงาน ว่าชุมชนวัดพระธาตุช่อแฮเป็นชุมชนที่มีอัตลักษณ์และเสน่ห์ที่แวดล้อมด้วยความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และวิถีวัฒนธรรมที่หลากหลาย โดยมีวัดพระธาตุช่อแฮและองค์พระธาตุช่อแฮ หลวงพ่อช่อแฮเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน คนในชุมชนมีความรักสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดี ในส่วนของการขับเคลื่อนชุมชนให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ๆที่จะตอบโจทย์นักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลประเพณีแหล่งท่องเที่ยว อาหารพื้นถิ่น ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ที่พัก โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงาน องค์กรด้วยดีเสมอมา และเป็นความภาคภูมิใจที่สำคัญของชุมชน คือได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบที่เที่ยวชุมชนยนต์วิถีระดับประเทศของกระทรวงวัฒนธรรม ถือว่าเป็นกำลังใจที่ทุกคนในชุมชนร่วมกันทุ่มเท เสียสละ ผลักดันให้เกิดวันนี้ขึ้นมาได้ ปัจจุบันชุมชนวัดพระธาตุช่อแฮเป็นที่รู้จักและเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติที่มาเที่ยวในจังหวัดแพร่ หลังจากนั้นนางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งเป็นประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานว่าดีใจที่ได้มาเป็นประธานเปิดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถี วัดพระธาตุช่อแฮ ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นหนึ่งในสิบชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีระดับประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามนโยบายการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างงานสร้างรายได้ เศรษฐกิจเดินสังคมดี ประเทศไทยโดดเด่น ผ่านการพัฒนาต่อยอดการท่องเที่ยวชุมชน ด้านวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ด้วยความเข้มแข็งของชุมชน เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดผลสำเร็จดังกล่าว โดยมีหน่วยงานองค์กรทุกภาคส่วนให้การสนับสนุนชุมชนในนามของกระทรวงวัฒนธรรมขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของเจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ ผู้นำชุมชน พี่น้องชุมชนวัดพระธาตุช่อแฮ ที่สร้างกิจกรรมดีๆต่างๆ ซึ่งทราบว่ามีหลากหลายและดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง อาทิการจัดเส้นทางท่องเที่ยวของชุมชน การปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบชุมชน และแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของชุมชน มีการพัฒนาต่อยอดอาหารพื้นถิ่นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม รวมถึงการสร้างความเป็นเจ้าบ้านที่ดี ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ชุมชนมากขึ้นเรื่อยๆ นำมาซึ่งรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดี ลูกหลานได้กลับภูมิลำเนา ได้อยู่ใกล้ชิดครอบครัว ได้ดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตา หลังจากกล่าวเปิดงานจบมีการชักรอกตุงชัยทำพิธีเปิด จากนั้นปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและคณะร่วมรับประทานอาหารเย็นขันโตกอาหารพื้นถิ่น ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมชุดที่หนึ่ง ฟ้อนกลองอืดเมืองแป้ ด้วยกลุ่มผู้สูงอายุชุมชนวัดพระธาตุช่อแฮ ชุดที่สอง วิถีช่อแฮเพรีปูจา ด้วยโรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาเมียงแป้ โรงเรียนเมืองแพร่ ชุดที่สาม กราบบารมีพระโกศัยเจติยารักษ์ ด้วยกลุ่มผู้สูงอายุชุมชนวัดพระธาตุช่อแฮ ชุดที่สี่ รำวงมนเมืองแพร่ ด้วยกลุ่มผู้สูงอายุชุมชนวัดพระธาตุช่อแฮ มีการแสดงดนตรีสล้อซอซึง บรรเลงขับกล่อมตลอดงาน โดยกลุ่มผู้สูงอายุ ส่วนวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ จะมีพิธีสืบชะตาหลวง สะเดาะเคราะห์แบบโบราณล้านนา โดยพระโกศัยเจติยารักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง โดยใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ยนต์เมืองแพร่ สามร้อยหกสิบ องศา ไหว้สาปารมีพระธาตุดอยเล็ง วัดพระธาตุอินแขวนค่ะ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวะโตสาวกสังโฆมาสัมพุทโธ โตสาวกสังโฆ สามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ ท่านประวางไว้ที่ นะ จากนั้นก็ จะสุ่มหมากแล้วก็สุ่มพลู นะมีทั้งหมากมีทั้งใบพลู แล้วก็ต้นดอก นะต้นดอกต้นพึ่ง นะ ต้นดอก นะเครื่องสักการะทั้งห้าอย่างนี้เป็นเครื่องสักการะโบราณล้านนา ตามคติความเชื่อของการสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุจุด นะ ธูปเทียนเครื่องทองน้อย เพื่อสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุและพระข้อศอกซ้าย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเมื่อได้ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเรียบร้อยแล้วก็ได้ มากราบมาแท่นกราบจากนั้นอาตมาภาพจะขอเป็นต้นเสียง กล่าวคำ นะไหว้พระบรมธาตุช่อแฮ ณ บัดนี้ โกไสยะ พระชคา ปะพะเต สัตตมโนลัมเม วันทามิ ธาตุโย อะหังวันทามิ ขอไหว้พระเกศปลัด ยุพาทวีวัฒนกิจบวรท่านจะถือได้มงคลตรงนี้จากนั้นก็ให้ท่านอุบาสิกาทั้งหลายมีท่านสศิธรสุวรรณมณีประธานผู้ตรวจ นะพร้อมกับวัฒนธรรมจังหวัดนะ เดี๋ยวผู้ชายเข้าไปในกำแพงแก้วนะเข้าไปในกำแพงแก้วนี่เป็นการห่มผ้าพระธาตุช่อแฮเริ่มต้นตรงนี้เลย นะ ท่านลองดูนี่ให้ขึ้นชั้นบนนันทิวัฒโนเอ วังตวังวิชโย โหหิชยะสุชยะทังพรหมจาริสุปัฏฐินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะขินังปะทะขินังมโน กรรมังปณิธิ ของเรา ได้เนี่ยทำอย่างนี้นะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ เดือนสามใต้เดือนห้าเหนือนะปีเถาะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันฤกษ์วันชัยวันที่ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม กิจบวรพร้อมด้วยคณะนำผ้าแพรมาห่มองค์พระธาตุช่องแฮ นะ พระธาตุในความคลังนะท่าน ยุพาก็ได้มาเฉลิมฉลององค์พระบรมธาตุช่อแฮ แล้วก็ได้เปิดงานพิธีนี่คือดั้งเดิมเป็นอย่างนี้แล้วก็พัฒนามาเป็นนะเจ็ดชั้นหลวงอย่างนี้นะก็สวดมนต์ข้ามปีทุกปีนะเราก็มาตั้งตรงนี้ให้คนได้รอด วันสวดมนต์ข้ามแห่งใหม่นี่เขาว่าแต่แล้วจิ๋วนะก็เป็นสิ่งที่ เป็นโบนะแสดงความ นะความชื่นชมยินดีนะความต้อนรับนะที่มาแล้วก็จะเกิดแต่ความโชคดีมีชัยนะสวดมนต์ข้ามปีอาตมาก็นำทุกท่านทุกคนก็ผ่านนะแต่เหล่านี้ นะก็จะสวัสดีมีโชคมีชัยนะก็เดี๋ยวเดือนนี้ก็จะเก็บแล้ว <laughs> นะก็ถือโอกาสนำข้ามลอดตรงนี้ให้เป็นตัวอย่างนะเดี๋ยวที่เวทีก็มีอีกนะนะทิอาโภหิมันตลังสัมภกัมมังประสิทธิเม โสทะโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโค สุขิโตโหหิสหสพเพ วิสานทรธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสพเพหิยติทิเตอันทรธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสพเพหิยติทิ นะอยู่ในพิธีกรรม นะแล้วก็นำมาเป็นนวัตกรรม นะให้คนทั้งหลายจับต้องได้ นะจากสิ่งที่เป็นคติความเชื่อเป็นพิธีกรรมพื้นบ้านที่ทุกคนเห็นว่าเอาไปติดที่หน้าบ้านเหมือนป้องกันนะเสนียดจัญไรภูตผีปีศาจนะเราก็นำสิ่งเหล่านั้นนำมานะพัฒนาต่อยอดหรืออะไรแล้วแต่ที่ลงไปเก็บข้อมูลก็ได้รูปแบบ นะผลิตภัณฑ์นวัตกรรมสิ่งเหล่านี้มานะ นะเมื่อทุกท่านนะได้รอดแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คได้เห็นองค์พระบรมธาตุช่อแฮกันนะ นะทุกท่านได้รอดกันแล้ว นะแคล้วคลาดปลอดภัย เดี๋ยวเราจะใช้ตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คถ่ายรูปนะมีองค์พระบรมธาตุช่อแฮ ตั้งแต่งานวันนี้บรรยากาศดีมากนะเทวบุตรเทวดา อนุโมทนา นี่ ได้มาทำการวิจัยในพื้นที่ของชุมชนวัดพระธาตุช่อแฮ ในงานวิจัยนี้เป็นการจัดหาทุนวัฒนธรรมพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ได้เลยยินดีเลยถ้ามีก็มอบเลยมอบเล่มนี้ก็มอบให้เลยเดี๋ยวเรามีนะดรแทนยังอยู่ไหม ถ้าดรแทนยังอยู่ที่นี่ก็เชิญเลยนะท่านนะ มอบให้เลยเลยอันนี้เป็นผลงานวิจัย นะฉบับสมบูรณ์
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้ปฏิบัติหน้าที่ทำหน้าที่สนองงานกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งจะใช้โอกาสนี้ ในการต้อนรับท่านผู้ผ่าน ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมซึ่ง ได้มาถึงเวียงโกสัยเมืองแพร่ ก็สัมพุทโธ สัมพุทโธ ติปตุตตโม พุทธมังคลมาคัมมาสัพพะทุกขาปมุญจะเล ธัมโม มังคลาสัมพุทโธคัมภีโร ตุตตะสมุญจะเล สี เป็นวันนี้เป็นวันสลีอันประเสริฐ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้ปฏิบัติหน้าที่ทำหน้าที่สนองงานกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งจะใช้โอกาสนี้ ในการต้อนรับท่านยุพา ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมซึ่ง ได้มาถึงเวียงโกสัยเมืองแพร่ ก็สัมโมโท สัมโมโท ติปตุตตโมพุทธมังคลมาคัมมาสัพพะทุกขาปมุญจะเล ธัมโม มังคลาสัมพุทโธคัมภีโร ตุตตะสมุญจะเล สี สี เป็นวันนี้ เป็นวันสลีอันประเสริฐ เรียกร้องแล้วของสามสิบสองวันเก็บแล้ว แล้ว แล้วแล้ว เรียวมา มาสัพพะทุกขาสัพพะพยาเส ก็ไปในมือถอนนอกก็ไปนอกมือถอนนี้ก็ราวีเก่นกา ก็ไปหลังจะได้มาอยู่ท่าไปหน้าจะได้มาโกดก็ไร่โทษกันก็บันอันไหลสิ่งมือน้ำมวยมีของโต๊ะไปตามเส้นไหม มือไหลไปตามเส้น
วัฒนธรรมจังหวัด กลุ่มภาคเหนือ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ หัวหน้าส่วนราชการ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอทุกอำเภอ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้มีเกียรติที่ ผมนายเลิศชัยสกลสรภาพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ในนามของจังหวัดแพร่ขอต้อนรับทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิด สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุช่อแฮในวันนี้ จากการที่กระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศยกย่องชุมชนคุณธรรม เที่ยวชุมชนยลวิถี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าชุมชนวัดพระธาตุช่อแฮ เป็นชุมชนที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยว ทราบมาว่าท่านเจ้าคุณพระเจ้าจัดงาน ประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ สนับสนุนการจัดขบวน และ จากทุกอำเภอ รวมถึงสนับสนุน การแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมต่างๆถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม มีกิจกรรมเพิ่มเติมพิเศษ ปืนอีทอย ได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาร่วมชมขบวนด้วยครับ ได้นำเอาของดีของชุมชนจาก ที่ต่างๆนะครับมาจัดกิจกรรม กรมวัฒนธรรมการสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ความเชื่อ แห่ เป็นจุดเช็คอินแรกๆนะครับก่อนความยั่งยืนต่อไป ทุกท่าน ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณ ท่านเจ้าชาย สกลสวภา รอง
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญแม่เกสรบ้านบนเวทีขอเรียนเชิญเจ้า
นมัสการพระโกศัยเจติยารักษ์รอง เจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าวาดวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง เรียนท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวง วัฒนธรรม รองประธานชุมชนยนต์ ชุมชน ยนต์วิถีของวัดพระธาตุช่อแฮ ขอขอบพระคุณท่านที่ได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ในการเปิดตัวสุดยอดชุมชนยนต์วิถีต้นแบบท่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถีชุมชนวัดพระธาตุช่อแฮในวันนี้ ชุมชนวัดพระธาตุช่อแฮ เป็นชุมชนที่มีอัตลักษณ์ที่มีเสน่ห์แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติของเขาเป็นวิถีวัฒนธรรมที่มีหลากหลายโดยมีวัตถุประสงค์ ในเรื่องของการไหว้พระธาตุช่อแฮองค์พระธาตุช่อแฮหลวงพ่อพระเจ้า ช้ำใจนะเจ้าแล้วก็มีจิตใจที่ร่วมแรงร่วมใจที่จะเป็นอย่างดีในส่วนของการขับเคลื่อน คือเป็นชุมชนท่องเที่ยววัฒนธรรมได้ดำเนินอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการสร้างสรรค์เกี่ยวกับเรื่องการกิจกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งสามารถตอบโจทย์คือกับนักท่องเที่ยว เพราะว่าจะเป็นเรื่องของเทศกาลประเพณีแหล่งท่องเที่ยว อาหารพื้นถิ่นผลิตภัณฑ์ ของวัฒนธรรมที่พักที่อยู่อาศัยนะเจ้าแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากองค์กรต่างๆด้วยดีเสมอมา ของชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีระดับทวีวัฒนถาวร ทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ได้ให้เกียรติในการเปิดสุดยอดชุมชนต้นแบบชุมชนยลวิถี ชุมชนวัดพระธาตุช่อแฮ ขอเรียนเชิญเจ้า
ท่านพระเมธีวชิรธรรมที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสิงห์ พระคุณเจ้าทุกรูปไทยสกลสาวภาครองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ท่านนะคะแล้วก็สื่อเครือข่ายสื่อมวลชนหัวหน้าส่วนราชการ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ที่ได้มาร่วมงานนะคะในการแสดงความยินดีกับการที่วัดพระธาตุช่อแฮได้เป็นหนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีนะคะก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะวันนี้ก็มีท่านหัวหน้าผู้ตรวจราชการท่านผู้ตรวจราชการของกระทรวงวัฒนธรรมและยังมีวัฒนธรรมจังหวัดอีกสิบหกจังหวัดภาคเหนือนะคะที่มาร่วมแสดงความยินดีนะคะกับการขับเคลื่อนบริบทงานในด้านของมิติศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ของวัดพระธาตุช่อแฮโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ได้ พลังอันเข้มแข็งนะคะจากท่านพระโกศลเจติยารักษ์นะคะรองเจ้าคณะจังหวัดแพร่แล้วก็เจ้าเจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระรามหลวงแห่งนี้นี่เองนะคะแล้วก็ยังได้ค่ะผู้ทรงคุณวุฒิทางวัฒนธรรมนะคะอาจารย์โกมลพานิชพันธ์นะคะท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ต้องบอกว่าเป็นเรี่ยวแรงสำคัญเมืองแพร่ค่ะเป็นเมืองที่มีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่มากมายและก็เข้มแข็งมากรวมถึงชาวชุมชนนะคะก็ให้ความสมัครสมานสามัคคีการมีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อนทำนำเอาสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นหรือว่าเรียกว่าเป็นของดีของท้องถิ่นนั่นเองค่ะมานำเสนอเพื่อก่อให้เกิดรายได้ก่อให้เกิดคุณค่าและมูลค่าเพิ่มด้วยเช่นเดียวกันเราก็ถือว่าอันนี้เป็นหนึ่งในภารกิจที่รัฐบาลเองได้มอบให้กระทรวงวัฒนธรรมนะคะในการพยายามที่จะไปสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในชุมชนให้อยู่ได้ด้วยตนเองให้นำเอาสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์เป็นเสน่ห์ของชุมชนนั้นๆเนี่ยมาเป็นจุดขายที่เราเรียกกันว่าซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมีอยู่ในทุกพื้นที่แต่อยู่ที่เราจะเล็งเห็นว่าสิ่งนั้นเนี่ยเราเอามาพัฒนาปรับปรุงและสร้างให้เกิดการยอมรับสร้างให้คนมีความต้องการสิ่งนั้นจึงจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะเพราะฉะนั้นในแต่ละชุมชนแต่ละพื้นที่ก็จะมีเสน่ห์อัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันแพร่ก็เหมือนกันแพร่ก็เป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ในสิบชุมชนที่เราได้รับเราได้คัดเลือกมานะคะก็คงเดี๋ยวจะต้องรอเข้ารับโล่นะคะท่านเจ้าวาดบอกอยากจะรับโล่ให้เสร็จก่อนสิบหกมีนาคมนะจะพยายามนะคะค่ะแล้วก็ส่งเรื่องไปที่ทำเนียบแล้วนะคะเดี๋ยวก็รอนะคะก็จะได้ลงมาติดตามนะคะสนับสนุนการดำเนินงานให้พัฒนาต่อยอดไปอีกนะคะนอกจากพื้นที่ของชุมชนแล้วเรายังอยากจะได้จังหวัดแพร่เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีการยกระดับเทศกาลประเพณีอีกนะคะก็กราบนำเรียนหลวงพ่อไว้ณที่นี้ค่ะ
ครับผมขอขอบคุณ ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง
โยกยะมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสิเตปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัปปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปะหตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุจิทังอลาจากัมมังปะทะจินังปะทะจินังมโนกัมมังปฏิทิเตปะทะจินาปะทะจินังกะตัวนะละพันตะเอ
ท่านพระอาจารย์สวัสดิ์สุสวัสดิ์ ยนวิถี วัดพระธาตุจอแฮของเราในวันนี้
โอเคครับ พร้อมครับ มองกล้องตรงกลางครับ หนึ่ง สอง สาม อีกภาพนะครับ สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ มีวิดีโอนะครับ ขออนุญาตท่านนั่งตรงนิดนึงครับนั่งนั่งตรงนิดนึง
ภาพในชุดที่สองนะเจ้าก็จะเป็นในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดแพร่
แป๊บนึงคะแป๊บนึง
สองสามนะครับ
เดี๋ยวเพื่อสัญญาณนะเจ้าเดี๋ยวเพื่อสัญญาณ
ครับ ภาพนี้ครับครับผม ขอเป็นภาพวิดีโอนะครับ หนึ่ง
นะคะ
ชุมชนยนต์วิถีวัดพระธาตุช่อแฮเย้ สุดยอด
การจังหวัดแพร่คุณแม่อมราพรมุ่งท้องนะเจ้า